ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง นี่คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่บอกว่าชีวิตเขาพลาดพลั้ง เพราะถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศเพื่อนบ้านนาน 8 เดือนนะครับ ต่อมาได้รับการช่วยเหลือกลับมาที่ไทย รู้สึกสำนึกผิดเลยขอบวชอุทิศบุญกุศลให้กับเหยื่อทั้งหลายครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อย ผู้ชายคนนี้เป็นชาวจังหวัดชลบุรีอายุ 29 ครับ ก่อนหน้านั้นเขามีการหางานผ่านทางออนไลน์ จนกระทั่งได้งาน ต้องไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้าน งานของเขาเนี่ยนายจ้างบอกว่าโทรตามพัสดุ แต่พอไปทำจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ต้องเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถูกบังคับ ต้องทำยอดให้ได้ในแต่ละวันตามเป้า ไม่อย่างนั้นเขาจะถูกทำร้าย ทำอยู่แบบนี้นาน 8 เดือนครับ เหมือนตกนรกทั้งเป็น ก็เลยติดต่อขอความช่วยเหลือ จนกระทั่งได้รับการช่วยเหลือกลับมาที่ไทย ต่อมาครับ เขาสำนึกผิด อยากจะบวชอุทิศบุญกุศลให้กับเหยื่อทั้งหลาย เพราะเขารู้ว่าช่วงที่เขาต้องทำงาน โทรหลอกลวงเหยื่อ ตามคำสั่งเนี่ย มีเหยื่อจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่คิดมากคิดสั้น บางคนล้มป่วย บางคนเสียชีวิต ก็เลยอยากจะบวชครับ ตัดสินใจบวชที่วัดศรีสัจจาวาสอำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีครับ มีพ่อและแม่มาร่วมพิธีบวชด้วยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เจ้าตัวสำนึกผิดและอยากจะขอโทษทุกครอบครัวทุกคน เขาถูกบังคับถูกหลอกให้ไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในขณะที่มาดามส้มครับประธานมูลนิธิดาวเหนือ ซึ่งได้รับการประสานมาจากผู้ชายคนนี้ว่าเขาอยากจะขอบวชสำนึกผิด บอกว่าตอนที่รับรู้เรื่องราวเนี่ยก็พาผู้ชายคนนี้ไปหาตำรวจ ไปมอบตัว ยังไม่มีการดำเนินคดีใดๆนะฮะเนื่องจากตำรวจก็ตรวจสอบแล้วเบื้องต้นพบว่าผู้ชายคนนี้เองถูกล่อลวงถูกหลอก ดังนั้นตอนนี้ก็เลยเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ก่อน แต่หลังจากนี้ชีวิตจะเป็นอย่างไรคงต้องรอติดตามนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ